เหล้าอุ
อุ
ขออีกรอบขออีกรอบ
อีกนาม อันนี้เรียกว่าเหล้าอุอีกนามหนึ่งเรียกว่า สุราแช่
วิธีการ
วิธีการ เปิดฝา
อ่า
ก็นะครับเราต้องแกะสติ๊กเกอร์ออกก่อนสติ๊กเกอร์นี่มันจะบ่งบอกว่าเราวิธีการใช้
อ่า
WI ข้างต้น
อ่า
เราเมื่อเราเห็นแล้วเราก็ทำตามข้างนั้น เมื่อเปิดมาครั้งแรกเราจะเจอหนึ่งชั้นที่เป็นปูนที่ปิดอยู่อย่างนี้ เราเจาะแล้วเอานิ้วล้วงออกมา ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นิ้ว แล้วแต่นิ้วใครเล็กใครใหญ่นะอย่างนี้ผมนิ้วใหญ่ผมก็ต้องลงลึกนิดนึง เพื่อเราได้ออกมาแล้วปั๊บ จะมีถุงพลาสติกห่ออยู่ เพื่อไม่ให้แกบ หลุดออกมา เราก็ดึงถุงพลาสติกออกมานะครับดึงพลาสติกออกมามาวางไว้ข้างๆเผื่อจะแดกไม่หมด หลอด มันจะเหมือนครุยครุยครุยมันจะมีรูอยู่เพื่อไม่ให้แกลบเข้าไปทะลวงลึกถึงซอกคอเรา ข้างต้นนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปปริมาณหนึ่งขวดเราใส่ไปประมาณเศษ4/1
หนึ่งส่วนสี่
เปิดฝา หมุนไปทางขวานะครับหมุนไปทางขวา เทลงไปประมาณอันนี้ผมเทไปหมดแล้วนะอันนี้ผมเทให้ดูเป็นตัวอย่าง ปิดฝานะครับหมุนไปทางซ้าย
ละเอียดไป
เข้าใจนะครับเข้าใจนะครับ หลอดความยาวประมาณ1ไม้บรรทัด
ฟุตหนึ่งฟุตหนึ่ง
1 ไม้บรรทัดนะครับ1ไม้บรรทัด30เซนถึงประมาณ40เซน มันจะยาวไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะหายแค่นี้ ไม่รู้จะให้ทำเชี่ยอะไร เจาะลงไป โดยการตำนะครับภาษาอีสานเรียกตำแต่ที่บ้านผมเรียกสไลด์ สไลด์ลงไปถึงก้น
ขอเคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับมันอยู่ที่การต
ใช่ใช่ไปข้างในมันจะได้แตกมันจะมีเม็ดอะไรอยู่
ำ เทคนิคมันต้องตำสองรูนะครับเพื่อให้เกิดช่องอากาศในการดูด
โอ้
ถ้าตำรูเดียวแล้วมันจะฟอก
ย
ตำสองรูเลยครับ จะได้แดกดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้ ตำ ดูด ถึงขั้นตอนการดูดเม้มปาก คุณต้องเม้มปากนะครับไม่งั้น มันจะไม่ได้ฟิล
ได้ยังออกยัง
พระเจ้าจอร์จอยากให้ท่านลองมากเลยครับ ของนครพนมครับของนครพนม ยึดลูกเมา
เฮ้ย